ผู้ชมขามาต่อกันอีกหนึ่งความแซ่บอมตะถ้าต้องบอกว่าสาวใช้ในตำนานเนี่ยหลายคนนะนึกถึงนี้เลย
อืม
บทบาทคนที่แบบรับบทสาวใช้คนใช้เนี่ยนะป้าจิ๊ อัจฉราพรรณค่ะห่างหายจากหน้าจอไปนานเลยพักหลังๆเนี่ยแกไปสายสุขภาพจนหลายคนบอกว่าป้าแกเนี่ยไม่มายุ่งวุ่นวายวงการแล้วล่ะเออลาแล้วนะคะป้าจิ๊ยืนยันเลยว่ายังรับงานแสดงตามปกติค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้คนจ้างน้อยแล้วป้าจิ๊แกพูดขำๆด้วยนะว่าละครเดี๋ยวนี้นางเอกพระเอกนะเขาอยู่คอนโดกันหมดแล้วเออก็คืออะไรถ้าอยู่บ้านมันจะมีคนใช้
ค่ะ อ๋อ ลาแล้วหรือเปล่าวงการอ่ะเออ <laughs> อ่ามีคนใช้หนึ่งสองสามสี่เออ
มันจะมีบทนี้แต่พอนางเอกพระเอกอยู่คอนโดคนใช้เลยไม่มีเออนะส่วนเคล็ดลับสุขภาพดีปีนี้ฟังดีๆนะป้าจิ๊เจ็ดสิบสามปีแล้วค่ะแกบอกแกเข้าวัดทำบุญฝึกจิตให้นิ่งนั่งสมาธิควบคู่กันไปกับการเป็นครูสอนโยคะค่ะ
เอาเหรอ อืม
กิจกรรมยามว่างคืออะไรรู้ไหมคุณเจ็ดสิบสามนะปั่นจักรยานเสือหมอบนี่เป็นไง
โอ้โหนี่สุดยอดมาก
สุดยอดค่ะ
โอ้โหกระดูกแค่แบบแข็งแรงมาก
แล้วป้าจิ๊ขอบคุณแฟนๆละครด้วยนะที่ยังคงจำกันได้ทักทายตลอดคนไว้หน้าม้านี่มันหน้าเด็กตลอดกาลจริงนะเออ
จริงอ๋อ
ยืนยันตรงนี้เลยว่าป้าจิ๊ยังอยู่ยังไม่ไปไหนค่ะใครคิดถึงก็จ้างได้พร้อมกลับจะไปมอบความสุขแฟนๆผ่านหน้าจอได้ตลอดเวลาค่ะกริ้งมาได้เลยแม่บอกไม่รับงานหมดอื
อ
ม
ม หลายคนคิดถึงละครป้าจิ๊
ป้าจิ๊ก็คิดถึงละครป้าจิ๊
ค่ะ
ช่วยฝากบอกไปหน่อยซิว่าให้ใครจ้างหน่อยซิจะได้แสดง
หรอ
อืม
คือหลายคนอาจอ๋อป้าจิ๊ยังรับงานอยู่
รับค่ะยังรับงานอยู่
ค่ะแต่ว่าป้าจิ๊ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายเล่นโยคะเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ ค่ะก็โยคะแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็เดินออกกำลังกาย
ค่ะแต่หลายคน Amazing นะคะกิจกรรมเหล่านี้ป้าจิ๊แบบยังทำได้แข่งขันมากเลย
อ๋อต้องทำนะเพราะว่าถ้าเกิดสูไม่ทำเนี่ยนะเออความเข้มแข็งแข็งแรงมันก็จะไม่อยู่ในตัวเราเออก็เขาเรียกกันว่าป้าจิ๊นี่ออนภาจะบอกบอกว่าอะไรยะเขายังเรียกฉันว่าพี่แล้วทำไมหล่อนเป็นป้า ก็เลยบอกออนภาบอกว่านี่อาม่าอายุแปดสิบเก้าสิบก็เรียกฉันป้า
ค่ะแล้วทรงผมป้าจิ๊ล่ะคะหลายคนฟังมาถามจะเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนมั้งคะถ้าเกิดสูเปลี่ยนคงจะทำผมมวยอ่ะ
โอ้
ถ้าถามป้าแจ็คนะคะก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ
ฮะ เป็นพี่แจ๊ค
ป้าจิ๊ป้าแจ็คเออ
เอองั้นเรียกงั้นไม่เรียกป้าจีละกันเรียกพี่จีเออ
ไม่เปลี่ยน อ๋อนะคะแต่ว่าหน้าม้ามันทรงพลังนะคะแม่แม่พี่พี่เห็นด้วยไหมคะใครไม่อยากแก่ก็
ค่ะ ใช่ดิไม่น่าเชื่อนะนี่คือป้าจีเจ็ดสิบสามป้าแจ๊คเท่าไหร่นะ
ค่ะ อ๋อ ป้าแจ็คไม่บอกอายุค่ะลืมไปแล้วนะคะ
<laughs> หน้ามาน่ารักเวอร์
หน้าม้าหมายถึงหน้าม้าตรงนี้ไม่ใช่หน้าเหมือนม้านะคะที่กรอบๆเราไม่ได้นะ
ค่ะ
เอออ่ะคุณผู้ชม